นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สายด่วนมาแล้วพี่น้องสายด่วนลาวขาดปั้ดนะปะทะลาวบ้านโคกเลยพี่น้องเด้อ
อ่า
อ่ามือนี้มีสายด่วนของขาดปั้ดพี่น้อง
ครับผม
นะ อ่าเข้ามาแล้วฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ครับทางช่องมาแบบด่วนๆเลยที่เดียวสำหรับแนวทางเย็นนี้นะคะแนวทางลาวพัฒนาอ่าเป็นของขาดปั้ดเพิ่นสายด่วนเข้ามาว่าจะบ่ลงแล้วล่ะพี่น้อง
อืม
อ่าก็เลยเอ้ามี เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอ่าแอดมินเจี๊ยบมีสายด่วนบ่ว่าสั่นเพิ่นว่าเอามือใดมีก็จะลงให้เนาะมหาเฮงเนาะ
ครับผม
อ่านะมื้อนี้เป็นอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบจะทวนแนวทางลาวขาดปั้ดก่อนนะพี่น้องเด้อเอากระดาษเพิ่นจะใส่นะลาวขาดปั้ดนะแล้วมีเพิ่มเลยเต็มแล้วเลยนี่
ครับผม
เอาเขียนเขียนใหม่
อืม
เอา
อ่าชุด
เมืองไม่พี่น้อง
อันนี้คือชุดเก่า
ชุดเดิม
อ่าชุดให้มา
อันนี้ชุดเดิมไปแบบฟ้าวๆพี่น้องเพราะว่ามันนั่นแล้วเพิ่นเพิ่งว่างสายเมื่อกี้นี่มหาเฮงเพิ่งว่างสายเพิ่น
ครับ อืม
อันนี้คือชุดเดิมใครจะตามชุดนี้ก็พิจารณาดูนะคะอ่าทุกทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะใส่วิจารณญาณในการรับชมแต่ว่าเมื่อกี้นี่สายตรงเข้ามาหาทีมงานเนาะค่ะเนาะแอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ฮะอันนี้สายด่วนของลาวขาดปั้ดมีเพิ่มเติมเข้ามาอ่าเป็นแนวทางวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนเก้าหกหกเพิ่มเติมตัวใดแน่มหาเฮง
ก็เพิ่มสามคู่
อ่าสายด่วนเพิ่นให้มาเมื่อกี้นี่เพิ่งว่างสายนะเพิ่มเติมสามคู่
อ่า ครับผม
ไผสิมักแต่ชุดสายด่วนนี่ก็แล้วแต่พิจารณาเมืองเอา
ครับผม
นะอ่ามีตัวไหนมั่งคะ
ก็มีสี่หนึ่งครับ
สี่หนึ่ง
ครับคือ
มักบ่พี่น้อง
ชุดเพิ่มเข้ามา
อันนี้คือชุดเพิ่มนะคะ
ครับผม
ไม่ต้องโทรนะคะ เอฟ ซี คุณสายไม่มีใครรับค่ะสี่หนึ่งนะคะ
อืม อ่าสี่สอง
โอ้สี่หนึ่งสี่สอง
แล้วก็ศูนย์แปด
อืม อืมศูนย์แปดเอา
อ่าคือสายด่วนเพิ่มเติมเข้ามาครับผมเนาะ
สายด่วนนะคะสายด่วนนี่พี่น้อง
อ่าคือเพิ่มเติมจากชุดไหมาต่อ
อืม
งวดเนาะ
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นออกแล้วจังค่อยว่าอ้าวเพิ่นให้มาตอนไหนไม่เจี๊ยบ
อ่า
ให้ใส่กระดิ่งไว้พี่น้องนะให้กดกระดิ่งไว้เวลาทีมงานลงแล้วก็กดมึงทุกช่องพร้อมพี่น้องนะอาชุดเต็มนะแอดมินเจี๊ยบจะให้ดูชุดเต็ม
อืม อ่า ชุดต่องวด
อันนี้คือเพิ่นให้มา
อ่า
บางจออาจจะไม่ครบนะ เห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวละจอนะคะนี่คือล่าสุดพี่น้องอ่านะคะล่าสุดนะ
อ่าเอาแค่ อันนี้
ล่าสุดนะคะ
อ่า
นี่ เห็นบ่พี่น้องมีอ่าสี่หนึ่ง สี่สองแล้วก็ศูนย์แปด
ครับ
ถ้าผู้ใดมักทั้งหมดทั้งมวลแอดมินเจี๊ยบข่อยมักสายด่วนดอกก็แล้วแต่พิจารณามึงนะเพราะว่า
อืม อืม
ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุด
ครับผม
เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมานแหละพี่น้อง
อ
ปกติถ้ามือใดเพิ่นบ่ได้สายตรงเข้ามาแอดมินเจี๊ยบก็จะจบคลิปไปเลย
ื ม
แต่ว่าเพิ่งจะว่างสายพี่น้องเพิ่นว่า
อืม
ก็มาค่ำๆนี่แหละ แล้วก็ มาพร้อมกับแนวทางลาวบ้านโคกพี่น้องบ้านนี่รอบที่แล้วเขาเลขวิ่ง
ครับผม อ่าลาวบ้านโคก
เฉียดหน้าเฉียดหลังพี่น้องโอ้ยเนาะ
อ่า
สำหรับลาวบ้านโคก เอฟ ซี ก็ถามหาอยู่มหาเฮง
อืม
ไปแบบด่วนๆนะคะเพราะว่า เอ่อสิบเก้านาฬิกาแล้ว
มามาคำมาค
มาคำแอดมินกับฟ้าวน้ำ เอฟ ซี เขาอยู่ <laughs> นะสวัสดีผู้ใดได้ยังกินแรงแน่นอนมือนี่ อ่ะต่อไปเป็นแนวทางของลาวบ้านโคกนะคะ ถึงมาพี่น้องลาวบ้านโคกก็ได้ รอบที่แล้วเพิ่นก็ตัดออก
ำอ่าเพิ่นตัดออกเพิ่น
เพิ่นตัดออกอันเพิ่นเพิ่นตัดบ่ถือตัวพี่น้องแต่เสียดายแต่เสียดายลาวบ้านโคกก็ได้
จับคู่ให้พี่น้อง <laughs> เออ อืม
แอดมินก็จักสิว่าจังไดเพิ่นก็อยากให้มันหน่อยแหละ
อ่า
เพิ่นก็อยากหาตัวเด็ดๆนั่นแหละพี่น้องอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นออกแล้วจังค่อยเห็น
ครับผม
นี่ต้อง ลงให้ เอฟ ซี ก่อน อ่ะลาวบ้านโคกอ่ะมีชุดตัวไหนมั่ง
จะ มี ใครอยากวิ่งก็คือวิ่งแปดกับเก้า
วิ่งแปดกับเก้านะคะ
เนาะ เพราะว่าแอดมินเบิ่งตัวเลขอาจจะอาจจะวิ่งตัวนี้แหละ
โอ้เอากูอยากแลน้ำลาวบ้านโคกรอบที่แล้วมันแตกเลย
อืม
วิ่งแปดกับเก้าเหรอ
ครับ น่าจะเป็นนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจับคู่มาให้เพิ่นจับคู่มาให้เลยเนาะพี่น้อง
อืม ลาวบ้านโคกกูจะมาจังสันล่ะ
อ่า เอาจับคู่ให้สี่คู่สี่หางเหมือนเดิม
ค่ะ สี่คู่สี่หางคือเก่า
อ่าแปดแปด
โอ้มาแปดแปดเลยพี่น้อง
อ่าแปดแปดครับ
ค่ะแปดแปด
แล้วก็แปดสอง
อ๋อแปดสอง
แปดเก้า
แปดเก้า
แล้วก็เก้าสองพี่น้อง สี่สี่คู่สี่หาง
สี่คู่สี่หางคือเก่าพี่น้องสำหรับลาวบ้านโคกเด้อค่ะเด้อ
แต่ว่า
ฮะ มีแต่พี่น้อง
มีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกพี่น้อง
อ๋อมีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ
มีเพิ่มเติมขึ้นมาเอาไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่า เพิ่นว่าคันแม่น เน้นๆเนาะส่วนตัวเพิ่นเพิ่นก็คือแต่สี่คู่นี่คือมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม สี่คู่นี้คือมาตรฐานเห็นไหมพี่น้อง
อ่ามาตรฐานเลขสูตรเนาะ
เป็นสูตรเป็นคัดออกมาหาเด็ดเด็ด
อ่า ที่เพิ่นเพิ่มให้มานี่ก็เพื่อหามีบทมีรางว่าสั่นพี่น้อง
นะ อ่ะรอบนี้เพิ่นมีตัวกัน
อ่าตัวกันสามคู่เฮือน
ค่ะ ตัวกันเพิ่มมาอีกสามคู่นะคะ
อ่า เพิ่นว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้
ครับผม
หาตัวเพิ่มเติมขึ้นมา
เพิ่มเติมก็คือสามเก้า
สามเก่าพี่น้อง ไอ้มีเจี๊ยบจะเขียนตัวลงเล็กเล็กลงกว่าเดิมนะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เขาฟังไปน้ำพร้อม สามเก้าค่ะ
สี่เก้า
โอ้ สี่เก้า
ห้าเก้า
โอ้ อืม
อ่า แต่ว่าเพิ่นฝากมาเพิ่นมักส่วนตัวก็คือมักสามคู่ข้างหลังนี่
โอ้
อ่าขีดเส้นใต้เลย
โอ้คนมักสามคู่ตัวกัน
เพิ่นจะได้แตกต่างจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าอย่าง
โอ้
ย่างย่างมัน
เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นสูตรเพิ่น
อ่า
แต่ว่าเพิ่นกับมันบ่ตรงกับสูตรเด้
อ่า
เพิ่นก็ฝากเพิ่นก็ย้ำกับมหาเฮงว่า ส่วนตัวเพิ่นนี่
อ่า
มันมีมันมีออกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง
อ่า
ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพิจารณาเมือง
อันนั้นเลขเพิ่นประกบคู่
อันนี้คือเลขสูตรประกบคู่ออกมาแปดแปดแปดสอง แปดเก้าเก้าสองผู้ใดมักตามสูตร
อ่า
ของลาวบ้านโคกรอบที่แล้วตัววิ่ง เพิ่นบังคับเพิ่นอยากให้มันออกบนออกล่างพี่น้องแอดมินเจี๊ยบอันแอดมินเจี๊ยบรู้อยู่เพราะ
อ่า เพราะเพิ่นเคยได้
เพิ่นเคยแตกอีหลีเพิ่นส่งมาให้แอดมินเจี๊ยบเบิ่งมันก็แตกบนแตกล่างเอามาลงช่องกันนี่ละรอไม่แน่เย็นนี้อาจจะมีเฮ
เพิ่นเคยครับผม
นะสำหรับลาวบ้านโคกนะติดตามอยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณแนวทางเพิ่นหลายๆเนาะค่ะเนาะที่คิดฮอดคิดถึงทางช่องอยู่ นะ สำหรับแนวทางลาวบ้านโชคเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกัน นะเป็นยังไงพี่น้องเห็นบ่อันนี้คือของลาวบ้านโคกเด้อค่ะเด้อ
อืม
นะแอดมินเจี๊ยบจะย้ำอีกวิ่งแปดกับเก้าอันนี้นี่มหาเฮงเพิ่มเติมให้ตัวเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นกับมัก
อ่า
ขอตัววิ่งแน่แอดมินเจี๊ยบมันว่า เดี๋ยวไป เรียกไปเมืองเพิ่นว่านี่นะจับคู่แปดแปดแปดเก้าแปดสองขออภัยแปดแปดแปดสอง แปดเก้าเก้าสอง อ่าทีมบ่ได้เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นกระซิบกับมหาเฮงกับทางทีมงานว่า แต่ว่าข่อยมักหลายหลายเดี๋ยวสิว่าบ่บวกอันออกมาเอาคือไม่ได้นี่เพิ่นว่านะ
อืม
ที่เพิ่นมักนี่สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า ชอบชุดไหนจัดนะ ขัดก็ผ่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสวัสดีพี่น้องทางเพจ Facebook ด้วยนะคะเก้าเก้าบ่าวอีสานเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel นะ อ่ะใกล้จะจบคลิปแล้วแคปภาพใครยังไม่เห็นนะ ใครยังไม่เห็น เพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันมื้อแรงก็จะเฮ่แล้ว ขอบคุณแนวทางของอาลาวไม่ว่าจะลาวขาดปั้ดหรือว่าลาวบ้านโคกเด้อค่ะเด้อฝากตอนเขามาตอน คำๆแรงๆให้ เอฟ ซี แฟนเพจแฟนช่องเฮา ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีหมาน้ำกัน ให้เฮงเฮงปังปังให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นะคะ